อร่อยกันไหมอร่อยกันป่ะเด็กๆ แกะให้ไม่ทันเลยต้องกระโดดขึ้นมากินเองกันอย่างนี้เลยนะ วันนี้ปลาทูตัวใหญ่ยักษ์บึ้มเลย14 นิ้ว เนื้อเยอะไข่เยอะมากอร่อยอร่อยอร่อย โอ้โห อะไรกันเนี่ยมันนอนเฝ้าแม่กันหมดเลยเหรอฮะ ทำไม เฝ้าแม่กันหมดเลย ฝนตก เปียกกันเลยนะแม่ พี่น้องเขาเลียให้กันเปียกฝนกันมา น่ารักเชียว แองจี้รักพี่มันนี่เหรอคะ รักกันรักกันรักกัน ลักกี้เป็นไงบ้าง เปียกเลยใช่ไหม ลักกี้เปียกฝนเลยใช่ไหม ร้องแง้วเลยน่าสงสารเลย น่าสงสารเลยนะ ส้มดูอะไร ดูอะไร หลังบ้านก็หลบฝนกันน่าสงสารเนี่ยเปียกเลยเนาะ ไม่มีที่ให้หลบเลย น้ำมันสาดน้ำฝนมันสาดเปียกเลยเนอะอ้วงแหลมคอด น่าสงสารเลย หลบฝนกันก่อนนะลูกนะยังลงไม่ได้พื้นยังเปียกอยู่นะ